อยากเป็นสไปเดอร์แมน ดูหาแล้วหาแล้ว จุดมุ่งหมาย เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอง เกม Roblox โอเค เกือบจะพูดว่า คุณก็รู้ว่านี่เกมอะไร นะ วันนี้ก็จะมารีวิวฮีโร่กัน รีวิวฮีโร่แบบ5ตัวประมาณนี้ โอเค ตัวแรกที่เราจะมารีวิวนะครับก็คือ The Flash นั่นเอง อ้าว เอาละ The Flash นี่ The Flash ก็จะเป็นตัว ก็ character เหมือน The Flash เลย ใช่ แล้วก็วิ่งเร็วด้วย นายอยู่ไหนพวกนาย เดี๋ยวจะลองแบบฆ่าสักตัวนะ หาก่อน นี่ ดูหาแล้วหาแล้ว ฆ่าสักตัวดิฆ่าสักตัวดิ กดค้าง เอาดิเอาดิ อุ้ย โหโคตร โคตรโคตรโหดตรงนี้ คืออะไรวะ เฮ้ย ตาย ตายมันตาย โอเค เนี่ย ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็แบบสายฟ้าต่อยอะไรประมาณนั้น นี่ ก็จะรู้ว่ามันต่อยได้ โอเค เราไปตัวที่สองกันเลย โอเค ตัวที่สองนะครับ ที่เราจะรีวิวก็คือ ตืด The Hulk นั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะหาคนต่อสู้ก่อน นี่นะครับ character The Hulk ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ตัวใหญ่ กว่า คนอื่นสักหน่อยนะ เดี๋ยววิ่งไล่หาคนก่อน โอเค เราเจอคู่ต่อสู้แล้วเอ้ย เฮ้ย มันวิ่งหนีว่ะ เอาหน่อยดิ ไหน แบบดูแบบ นี่ ก็จะมีคนทดลองให้เรา อันที่สามคือโยนรถ อันที่สี่ กระโดดนะ อันนี้ล่ะ อันนี้คือต่อย อันนี้คือแบบต่อยแบบทุบ เฮ้ย มันมุดลงดินว่ะ ถนนมุดลงดิน เอาหน่อย เอาหน่อย <laughs> เอาหน่อยดิ โคตรเท่โคตรเท่ โคตรโปร เฮ้ย ไม่ตายอีก นี่นะครับก็ นี่คือรูปร่างของ The Hulk นะ โอเค เราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวต่อไปที่เราจะรีวิวนั่นก็คือ ลิเวอร์พูล มาลิเวอร์พูล เริ่มแผนการ จุดมุ่งหมายคือตัวนั้น นี่ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอามุดลงดินอีก เฮ้ยหนีหนีสไปเดอร์แมวสไปเดอร์แมวหนี ไปดิไปดิไปตามมันไปตามมัน ดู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  นี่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  ไอรอนแมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนขัง เออรอดแล้ว อีสไปเดอร์แมวนั่นน่ะจุดมุ่งหมายของเราคือตัวนั้น ไอ้ทราย โอ้ตึ้ง โอเค แค่นี้ก็เป็น skill ของลิเวอร์พูลแล้วกัน ตัวสไปเดอร์แมน เดี๋ยวนะ The Flash ไปแล้วลิเวอร์พูลไปแล้ว The Hulk ไปแล้ว ไอรอนแมนไปแล้ว เฮ้ยไอรอนแมนเอายังวะ ไม่รู้เอาสไปเดอร์แมวซะก่อน นี่คือสไปเดอร์แมน โอ้โหโคตรเร็วเลย The Flash นี่นี่นี่ตัวนี้ไอตัวนี้ เอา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 โอ้โคตรอึด ยิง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 ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้โห นั่นปิงเปล่านะ คือโคตรอึด เหมือนบอสเลย มุดลงดินด้วย โคตรตึง ปิงโอ้ปิง ปลิง โอ้ปลิงปลิงดูถ้ายิงแบบตัวใส่ปกติก็ตึงอยู่นะ เออ มันจะฆ่าผม หนีก่อยหนีก่อยหนีก่อย มาดิ มาดิ ไม่ได้กลัวนะ แต่ก็กลัวอะนะ อ้าว ไปนู่นละ โอเค นี่ก็คือสไปเดอร์แมนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นฮะ นั่นน่ะ ตาย ตายโง่อีกต่างหาก โอเค จะรีวิวสักตัวหนึ่งแล้วกันก็คือ เอา มันมีตรงนี้ด้วยนะ เอาเป็น ตัวอะไรดีวะ เอาแบทแมนแล้วกัน นี่ ก็ตัวมัน บินได้นะ ยิงค้างคาว หยุดค้างคาว ยิงค้างคาวใส่ บินซะไอ้ค้างคาว ตะขอ เจ็บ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  เฮ้ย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  โอเคโอเคหนีหนี หนีหนี เฮ้ยปลิง ปลิง โอ้สไปเดอร์แมนยิงลงตีน แบทแมน นั่นไงเรียบร้อย ตาย เอาละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไม่มีใครดูถึงจบถึงนี่หรอก โอเค